สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาต้มสาคู ให้มีเม็ดเรียงสวยไม่เป็นตากบ ทำด้วยวิธีง่ายๆค่ะ และไม่ต้องต้มนานด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊ส รับรองเลยค่ะว่าจะได้เม็ดสาคูสวยๆไว้ทำขนมหวาน ไปดูขั้นตอนวิธีทำกันค่ะ ตั้งหม้อรอน้ำเดือด แล้วใส่เม็ดสาคูลงไปค่ะ โดยอัตราส่วนของน้ำและเม็ดสาคูวัดง่ายๆเลยนะคะ คือเม็ดสาคูหนึ่งถ้วย ให้ใส่น้ำสิบถ้วยค่ะ หรือสาคูหนึ่งส่วน น้ำสิบส่วนนั่นเองนะคะ ใช้ทัพพีคนไปเรื่อยๆค่ะพยายามอย่าให้เม็ดสาคูเกาะกันเป็นก้อนนะคะ ใช้เวลาในการต้ม ห้า นาทีค่ะ หรือจนกว่าน้ำจะเดือด ระหว่างนี้ให้คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ครบ ห้า นาทีน้ำก็เดือดขึ้นมาพอดีค่ะ คนให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะ เม็ดสาคูจะได้ไม่ติดก้นหม้อค่ะ ลักษณะของเม็ดสาคูที่ได้ก็ยังจะเป็นตากบอยู่นะคะ จากนั้นปิดเตาค่ะ ยกลงแล้วปิดฝาไว้ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง สาม ชั่วโมงค่ะ สาคูจะดูดซึมน้ำไปจนหมดเลยนะคะ จากนั้นเราจะล้างสาคูค่ะ ใช้น้ำสะอาดล้างสาคูหนึ่งรอบ เม็ดสาคูที่เกาะกันเป็นก้อนใหญ่อย่างนี้ เขาจะคลายตัวออกมาค่ะ จากนั้นตักออกจากน้ำนะคะ เสร็จแล้วเทกลับเข้าไปในหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปแค่พอท่วมเม็ดสาคูค่ะ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้นุชใช้หนึ่งทัพพีค่ะ หากชอบหวานมากก็สามารถเติมน้ำเชื่อมภายหลังได้ค่ะ นำไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลาย และไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ แค่มีไอร้อนขึ้นมาเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่เกินห้านาทีน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วค่ะ เมื่อเม็ดสาคูที่เป็นตากบโดนความร้อนเขาจะเริ่มลดน้อยลงนะคะ แต่ก็ยังจะมีส่วนที่เป็นตากบหลงเหลืออยู่บ้างค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วปิดเตาแล้วยกลงค่ะ แล้วปิดฝาหม้อทิ้งไว้ สามสิบ นาที ก็จะได้เม็ดสาคูสวยๆ ไม่เหลือตากบเลยสักเม็ดนะคะ เม็ดเรียงตัวสวยไม่เกาะกันเป็นก้อน หากทานไม่หมดตักใส่ถุงรัดยางให้สนิทแล้วใส่เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ แต่อย่าเพิ่งใส่น้ำกะทิหรือส่วนผสมอื่นๆนะคะ ให้แยกเก็บไว้จะได้ยืดอายุของเม็ดสาคูของเราได้ค่ะ จะได้ไม่บูดและไม่เสียง่ายด้วย นุชจะใช้วิธีตักเสิร์ฟไปทีละถ้วยแบบนี้ค่ะ หากชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่น้ำเชื่อมมากน้อยตามชอบได้เลย ท็อปปิ้งของเราวันนี้ก็มีข้าวโพดหวานต้มสุกค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ หรือจะใส่เป็นกะทิสดตามชอบได้เลยค่ะ หากชอบรสหวานมากให้เติมน้ำเชื่อมค่ะ ส่วนตัวรสชาติหวานกำลังดีแล้วนะคะ เม็ดสาคูเรียงสวย นุ่มหนึบหนับ คู่กับเม็ดข้าวโพดหอมหวานมัน ผสมเข้ากับกลิ่นของนมลงตัวมากๆค่ะ